เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> ต้องเปิดกล้องครับแบบนี้ โอ้ยังไงครับควันขโมงชงเชงเลยครับ คันรอเป็นยังไงครับนี่พี่ยุ่น โอ้เห็นควันขโมงเลยครับ ไม่ได้ตั้งหลักเลยรอโลนนี่ สวัสดีครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับหรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้คันนี้ เป็นยังไงครับนี่ เห็นควันขโมงครับเมื่อกี้น่าจะฟรีครับ แม่แกรอรถไถนะพี่น้องรอรถไถครับ เอา เปิดคลิปกันช่วงบ่ายๆด้วยครับนี่ หลังจากพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับ ช่วงบ่ายโมงแล้วตอนนี้ เริ่มงานกันครับ อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคย แม่ทางมันค่อนข้างที่จะ มีจุดฟรีนะครับจุดฟรี หรือว่าไหลลื่นครับ <laughs> โอ้ ท่านร็อก ร็อกกี้ครับ Forward 195 ชื่อเต็มของเขา โอ้ ถึงขั้นเอารถไถมากระแทกกันนิดหน่อยครับนี่ โอ้มาตรฐาน อ่ะว่ากันไปครับ โอ้ ควันขโมงครับนี่อันนี้เทคนิคนะพี่น้องเวลารถฟรีอะไรก็จะยกท้ายหรือว่ายกดั้มขึ้นครับสักนิดนึง โอ้ จริงๆแกลั่นเหมือนกันครับนี่ท่านร็อกนี่แต่แกไม่ค่อยเหยียบครับแกเนิบๆไม่ค่อยเหยียบนะครับ เอาคันนั้นมาด้วยเอาดูคันนั้นด้วยครับทั้งนั้น ยังไม่ได้สายขากล้องครับนี่ตั้งตัวไม่ทัน เห็นช็อตเด็ดซะแล้วครับ เดี๋ยวต้องติดตามมันก่อนทั้งนั้นโอ้คันนี้ก็มาด้วยครับนี่ โอ้ผมเห็นคันนี้แล้วผมน่ากลัวจริง โอ้จะอยู่ไหมครับนี่ จะอยู่หรือจะไป โอ้ สะเทือนหมู่บ้านสะเทือนแผ่นดิน สะเทือนทุ่งนาครับ โหดเกินลูกเพ่ เดี๋ยวไปชมแมคโครกันหน่อยครับ อ่ะ มาตามดู ท่านแมคโครกันหน่อยครับ ท่านโกบี โอ้อันนี้ ไล่ระดับขึ้นไปอีกนะครับนี่ ไล่ระดับขึ้นไปอีก เริ่มงานช่วงบ่ายครับพี่น้อง หลังจากพักกลางวันทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็ลุยกันต่อครับ กับทีมงานนี้ช.โค19ครับผมหรือว่ากิ่งเกตฟาร์ม สำนักงานบ้านม่วงอีกเช่นเดิมอีกเช่นเคย โอ้มาฐาน อยู่กับกัปตันแจ็คอีกเช่นเดิมครับ คันนี้หลังจากที่ไปเปลี่ยนโซ่มานะครับนี่ เปลี่ยนโซ่มาฝั่งหนึ่งนะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งยังหย่อนยานเหมือนเดิม โอ้แบบไหนนี่ ฝั่งนี้เปลี่ยนมาใหม่นะ ฝั่งนี้นี่ ฝั่งขวาครับเปลี่ยนมาใหม่ ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับสังเกตโซ่เขาครับนี่สังเกตแท็กโซ่เขาครับดูไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ตึงเปรี้ยครับอีกฝั่งหนึ่ง หย่อนยาน โอ้ มาตรฐานนะครับ มันจะหลุดออกหรือเปล่าครับเนี่ย โซ่แท็กนี่ อันนี้ไล่ระดับนะครับไล่ระดับความเสมอของดิน ของนา ฐานมาตรฐาน สั่งรับโดยท่านร็อก อยู่ฝั่งทิศใต้หมู่บ้านครับตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านผมเองเลย อยู่บ้านโนนกลางครับ ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระครับผมจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวมาชม ท่านโชเฟอร์แจ็คสโลกันหน่อยครับนี่ มีไล่ระดับใหม่นะครับตรงนี้มันจะนูนๆนิดหนึ่งครับ นี่ไล่ระดับขึ้นไป ดินค่อนข้างสวยงามครับนี่ดินร่วน ซุยเลยครับหน้าดินงามๆเลย ใกล้ๆกันหน่อยครับ นั้นท่านโชเฟอร์แจ็คนะ พี่น้อง จอมฝีมือครับนี่เก่งมากครับพี่โชเฟอร์คนนี้ เป็นทั้งรถเกี่ยวเป็นทั้งแมคโครครับ เป็นทั้งรถดำเป็นทุกอย่างเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ตกก็ยังตกก็ยัง ไอ้ครูไอ้ครูไอ้ครู ไอ้ครู โอ้ โซ่ตกครับ โซ่ตกจากสป๊อกเก็ตครับนี่ แต่ยังไงครับมาดูว่าเขาจะแก้ไขยังไงครับ เป็นที่ผมก็ว่าแล้วทำไมมันดูไปหย่อนกว่าปกติ โซ่ตกครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ของเขาครับเขาจะใส่ยังไง
ผมยืนอยู่หน้าเวทีตลอดผมไล่เล็กน้อยพวกง่ายๆผม เข้าไป
โอ้ เดินตัวไม่ได้ครับก็ต้องขูดเอาครับ ขูดเอาอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนครับพอให้มันเต็มรถดำไปก่อน
ผมไม่เป็นผู้ใหญ่ครับผมตอนนั้น
ใส่นะครับนี่ครับการใส่นะ บิดตัวใส่ครับบิดตัว เอามือค้ำครับเอามือค้ำแล้วก็บิดตัว เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า ไม่เข้าครับ แต่ยังไงครับ จะบิดตัวอีกทีหรือเปล่า ไม่เข้าครับ โอ้ปัญหาแล้วครับนี่ ปัญหาอุปสรรคแล้วครับจะยังไงครับนี่ โอ้ ไม่เข้าครับ เดี๋ยวดูจะแก้ไขยังไงครับจะเกาะหรือเปล่าจะเอาฟันเกาะเข้าหรือเปล่าครับ หรือยังไงครับนี่ เดินก็ไม่ไปครับเดินหน้าก็ ถอยหลังไม่ได้ครับยังไงโอ้ฝืนบังคับครับฝืนเลย ฝืนเลย จะขาดหรือเปล่านี่ โยกครับโยกโยก เดี๋ยวค้ำช่วยนิดหนึ่งครับ แล้วก็ปั่น เดินเทินเทินเทิน เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะเข้าแล้วครับ เรียบร้อยโอ้มาฐานมาฐาน เรียบร้อยครับ นี่วิธีครับ โอ้ ปั่นก่อนปั่นก่อน แต่ก็ยังหย่อนกว่าฝั่งนู้นอยู่ดีครับเพราะว่าโซ่มัน ฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่น้องวันนั้นฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่ง ที่ผมไปถ่ายทำนะ โอ้ อันนี้คือ ชมพอเป็นสังเกตเนาะพอเป็นแนวทางพอเป็น เทคนิคครับ ผมก็ไม่เคยได้เห็นครับนี่เพิ่งจะมาเคยเห็นเลยครับไอ้โซ่ตก อ่ะ อันนี้รองเท้าหรือว่ารองแท็กกันกระดก กันกระดกไว้ก่อน ทำการบรรเลงกันต่อครับ อันนี้ไล่ระดับก่อน อ่ะถอยมาครับ กับเจ้าคันหล่อคันเดิม เพิ่มเติมคือหลังอาหาร <laughs> โอ้เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ให้มันได้มุมกว้างๆนะครับ โอ้ยอ่ะ นี่ครับกว้างๆเต็มระบบเต็มรูปแบบครับ โอ้ค่อนข้างที่จะ ไม่เท่าไหร่ครับนี่ช่วงนี้มันยังหนาวๆอยู่ครับนี่ คันนี้มีเอหรือเปล่าครับนี่เปิดประตูไว้ จริงๆแกมีเอครับแต่แกไม่เปิดครับนี่ อันนี้คือสไตล์แกนะสไตล์แกเปิดประตูขับรถครับ อันนี้โอ้ โกเบลโก้ ยูตันนิ SK 60ครับรุ่นนี้รถเป็นรุ่น2หรือว่า Mark II นี่ อยู่คู่คนไทยมาช้านานและยาวนานครับโกเบลโก้ครับผมนี่ จาก Made in Japan ครับหรือประเทศญี่ปุ่น เขาบอกว่า โกเบลโก้นี่อยู่คู่คนไทยมาประมาณ40ปีครับ จริงหรือเปล่าครับนี่ อันนี้ก็เป็นรถรุ่นแรกๆที่เอาเข้ามานะครับ ในเมื่อสมัยแต่ก่อน น่าจะเอาเข้ามาเป็น รุ่นเริ่มรุ่น2หรือเปล่า หรือยังไงครับ ผมเคยได้ฟังได้ยินมานะ ยังไงครับนี่ ทางด้านทรง FC ก็มากันเยอะครับอันนี้ พี่ชาย โอ้มากันมากมายหลายท่านครับ เดี๋ยวตักใส่ให้คันนี้เต็มก่อนครับจะไปทางไหนตอนนี้ นายหน้ายังเคลียร์ที่เทกันครับเคลียร์ที่ลงก่อนว่าจะยังไงครับ นายหน้าเคลียร์ก่อน คนเทไม่รู้ที่เทเขาว่างี้โอ้เละเลยแบบนี้ ภาษาบ้านผม เละเลยเละเลย ตายแล้ว ตักแป๊บเดียวครับนี่ ไปเรื่อยๆครับรถเล็กรุ่น60มีความได้เปรียบก็คือเขาตัวเล็กครับคล่องตัวในการโยกย้าย ในสถานที่แคบๆครับตามซอยตามหมู่บ้านนี่ไปได้ครับ ใช้รถแบกนี่ก็เป็น6ล้อครับเป็นแค่รถ6ล้อนะ6ล้อนี่ก็ขนได้ครับนี่ SK 60นี่ ขึ้น6ล้อสบายๆครับ ทำหางลงเหมือน เทรลเลอร์ของรถเกี่ยวครับทำหางลงไป ก็ขึ้นได้สบายครับนี่ ยกย้ายง่ายครับไปตรงไหนก็สบาย คืองานอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าได้ความคล่องตัวครับเรื่องการยกย้าย ครับ อยู่ที่ฝีมือของท่านโชเฟอร์ด้วยครับ ถ้าโชเฟอร์ฝีมือเก่งเหมือน กัปตันแจ็คนี่ก็งานเดินแน่นอนครับนี่ ถ้าฝีมือขนาดนี้นี่ งานเร็วแน่นอน ผมคิดว่าวันละ100เที่ยวนี่เป็นอย่างต่ำนี่สบายๆครับวันละ100นี่ สบายๆ ขุดประมาณสัก8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นครับ สบายๆ100เที่ยวนี่ ไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอน ผมไม่ทราบว่าวันหนึ่งเขาทำได้เท่าไหร่นะ ประมาณมากสุดนี้ได้เท่าไหร่นะถ้าวิ่งปากบ่อนะ มันอยู่ที่รถดำนะครับถ้ารถดำเยอะมันก็ได้เร็วครับไมโครนี่ได้เร็ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปปรึกษากันที่ก่อนครับ ครับ น่าจะไปเคลียร์ที่ลงกันก่อนครับนี่ ที่ลง <laughs> ไม่ ลงร่องรอยครับ ไหนหน้าไปอีกอย่างหนึ่งครับ เจ้าของบ้านไปอีกอย่างหนึ่งครับนี่เดี๋ยวไปเคลียร์กันก่อนครับ ก็เดี๋ยวเขาไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวจะพาไปติดตามที่เทกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปของผมค่อนข้างยาวเลยครับคลิป นะครับก็ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube ลอ.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับช่วงนี้ก็วันที่2แล้ว วันที่2มกราคมครับต้นปี พุทธศักราช 2565 ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยขอท่านโชคดีนะครับผมมีเงินใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งปีครับ ขอบคุณเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ